วันนี้ วันเข้าพรรษา เป็นวันแรก เราตั้งใจว่า พรรษานี้ จะให้เป็นพรรษาแห่งการเห็นพระ พระเห็นพระ เณรเห็นพระ โยมเห็นพระ นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เป็นวันแรก แรกเริ่มเนี่ยเราจะต้อง เริ่มต้นกันให้ดีการจะเห็นพระเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไร แต่ก็ไม่ง่ายมันกำลังพอดีพอดีแหละพอสู้กัน ที่ว่าไม่ยากก็คือ เรามีพระอยู่แล้วในตัว คือพระธรรมกาย อยู่กับเนื้อกับตัวของเราเลยเราไม่ได้ไปอยู่ที่ไหน ไม่ได้อยู่ในป่าในเขาในห้วยในหนองในคลองในบึง หรือตามดวงดาวต่างๆก็ไม่ใช่ อยู่ในตัวของเรานี่แหละ ถ้าเราตั้งใจทำความเพียรเราทำให้มันถูกหลักวิชา เราต้องเข้าถึงกันอย่างแน่นอน นี่มันไม่ยากก็ตรงนี้ แต่ที่ไม่ง่ายก็คือสำหรับคนขี้เกียจนั่นแหละ ถ้าขี้เกียจแล้วอะไรมันก็ ไม่ง่ายทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเราขยันทำให้มันถูกหลักวิชาแล้ว รับรองพรรษานี้เนี่ย เราต้องสมปรารถนากันอย่างแน่นอน